โอเคครับ เทปนี้ผมอยากจะมาพูดถึงวิธีการที่เราจะ render แบบ Autosave ในโปรแกรม Blender ได้อย่างไรนะครับ ก็คือเทปก่อนเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่า render เสร็จแล้วมาเซฟนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย rendering อันนี้คือที่เทปที่แล้วที่ผม render ไปเนี่ยก็คือตัวนี้เป็น rendering final แล้ววิธีการเซฟก็คือกด image แล้วกด save as ปลายทางที่เราต้องการนะครับ นี่ก็คือเป็นการเซฟแบบ manual ทีนี้ถ้าเราอยากจะเซฟแบบว่าเป็นลักษณะของ render เสร็จแล้วมัน auto save เลยเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับคนที่ใช้โปรแกรมเก่าเช่น ทรี ดี Max จนชินเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชินกับระบบของ Blender สักเท่าไหร่นะครับ วิธีการของ Blender มันจะเป็นลักษณะของการใช้กลุ่มตรงนี้ที่เขาเป็นแถบสำเร็จรูปให้เราแล้วเนี่ยในการจัดองค์ประกอบนะครับ Layout ก็คือกลุ่มของการที่ทำงานเป็นลักษณะของทำงานบน Viewport ทรี ดี นะครับ Modeling เนี่ยจะเป็นเหมือนกับ อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน เป็นการปั้นโมเดลมั้งในโหมดนี้ Sculpting ก็คือการที่เอาไว้แบบแก้โมเดลเป็นลักษณะการปั้นการ paint คล้ายๆกับ ZBrush โอเค เราไม่สนใจเรามาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือว่าเวลาเราจะ render final ของเราแล้ว auto save เนี่ยวิธีการก็คือให้ไปที่ composition นะครับ แล้วเราไปกด use node นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น render layer ที่เรา render ไปแล้วเนาะ แล้วให้เราเนี่ยไปกด shift A แล้วก็กดคำว่า output แล้วก็ไปที่คำว่า file output นะครับ ถ้าเราอยากจะโชว์ viewport ตอน render เสร็จบนหน้าจอนี้ให้เราไปกด shift A นะครับ แล้วก็ไปที่ output แล้วก็ view เออนะครับ ปกติเวลาเราทำงานบน Blender ในกลุ่มของ composition เนี่ย เราจะเอาตัวนี้ดึงออกมานะครับ แปะตรงนี้ คือหมายความว่าตรงนี้เนี่ย จะเป็นเหมือนกับ view viewport ที่ render เสร็จแล้ว แล้วก็เวลาเขาเซฟเนี่ยเขาจะยึดที่ตรงคำว่า composite เป็นหลักนะครับ ทีนี้เราก็ดึงออกมาตรงนี้ให้เป็นคำว่า file output นะฮะ ก็คือ image ตรงนี้ปึ๊บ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 ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเราอยากจะยังไงนะ อยากจะ save output เนี่ย คือสมมุติว่าเรามี output หลายอัน อย่างเช่น สมมุติว่าผมไปที่ตรงนี้นะ แล้วผมติ๊ก pass ให้มันอาจจะเป็น normal อาจจะเป็นอะไรดี direct indirect อะไรก็ว่าไปเนาะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะ Direct แล้วกัน Direct อ่ะอะไรเงี้ยมันจะมีปุ่มที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมตรงนี้ image ต้นฉบับใช่ป่ะ ผมอยากได้ไฟล์ output หลาย ๆ ที่เนี่ย ผมอาจจะกดตรงนี้แล้วก็กด Shift A output ไฟล์ output อีกอันนึง หรือผมจะกด Shift D ตรงนี้ก็ได้แล้ว copy มานะ แล้วสมมุติผมอยากได้ normal ผมก็ดึงปึ๊ดคือ render ทีเดียวเราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปการกับการเก็บไฟล์อีกเนาะ ทีนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าถ้าถ้าคนที่ใช้ ทรี ดี Max มานานเนี่ย ปกติมันจะเป็นคล้ายๆกับแท็บของตัว render อะไรของมันอะแต่ไอตัว Blender มันจะไม่ใช่เป็นลักษณะแท็บแบบลอยออกมาจาก ทรี ดี Max อะไรเงี้ย แต่อันนี้จะคล้ายกับ ทรี ดี Max ตรงที่ว่าเป็น Auto Save ก็ให้เราไปกดปลายทางที่เราต้องการเซฟงานนะครับ สมมุติว่าผมเอ่อเดี๋ยวนะ ตรงนี้ผมอ่ะสมมุติผมไปปลายทางเซฟงานตรงนี้เนี่ย ผมก็จะตั้งชื่อที่ต้องการ เช่น อ่าผมตั้งชื่อว่า final final A เนาะปึ๊บกด accept เข้ามา ตรงนี้ผมกดคำว่าอ่าเอาก็จะตรงไหนวะเอาจะ final normal อืม accept แล้วตรงนี้ผมกดคำว่าเอา final diff diffuse กด enter ปึ้ง ตอนนี้เราจะได้ไฟล์ที่เป็น output เนี่ยสามอัน คือโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นโปรแกรมเก่าๆที่เราเคยใช้อาจจะเป็นผมซอฟต์แวร์ตัวอื่นผมไม่เคยใช้นะใช้แต่ ทรี ดี Max สมัยก่อนใช้มาหลายปีมากนะครับ ปกติเวลาเราตั้งชื่อตรงนี้น่ะ เวลามัน auto save ปุ๊บ มันจะเป็นเซฟชื่อว่า Final A แต่ว่าใน Blender เนี่ยมันจะไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นพอมัน render เสร็จเนี่ย มันจะเป็นสร้างเป็นไฟล์ที่เป็นโฟลเดอร์แล้วเข้าในโฟลเดอร์จะเป็นภาพนะครับ แล้วเขาจะอ้างอิงจากจากรหัสตรงวิวตรงนี้เป็นหลักนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะยังไง ผมขอกด Ctrl B นะ แล้วผมขอเลือกพื้นที่ตรงนี้ไม่ทั้งหมดนะ ผมขอ เออเดี๋ยวนะ เราอยากจะ render แบบว่า performance ไหมฟิล์ม ไม่ได้ทำนานชักลืมๆเดี๋ยว เป็น top to bottom โอเค กด render นะฮะ render image ซึ่งมันก็จะ render เดี๋ยวรอสักครู่ อันนี้น่าจะเร็วหน่อย เพราะว่าเป็น detail ของงานไม่ได้เยอะมาก คือลักษณะของการ render ใน Blender เนี่ย ถึงแม้จะเป็น Cycle เนี่ย เขาจะแบบไม่ได้โชว์ preview แบบเหมือนถ้าเคยใช้ V-Ray มานานๆเนี่ย เราจะคุ้นเคยกับการ preview แบบเบลอแล้วก็ render กวาดอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันจะแบบมันกวาดเลยนะฮะ โอเคเรา render เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเช็คไฟล์ที่ output ของเรานะครับ ให้เราไปที่ ยู วี editing นะ แล้วเราไปเปิด open file folder นะครับ จะเห็นว่าที่ผม save out เนี่ย มันจะสร้างโฟลเดอร์ final final A final diffuse final normal อะไรประมาณนี้ใช่ปะเราก็อันนี้ไม่แน่ใจนี่งานเก่าละ ไปที่ final A เปิดปึ้ง open image อุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้รู้สึกเกิดอะไรขึ้นเนาะเอ่อเอ่อเดี๋ยวนะ เป็นอะไรวะ ไม่ใช่ละอ๋อโอเคเผลอเมื่อกี้ไปกดอะไรสักอย่างไม่รู้ อ๋อ ยู วี editing ไม่กดแท็บอีกทีนึงออกเนาะ โอเค ตอนนี้เรากด open image มันจะเป็น image ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนาะ ก็คือเขาจะเขาจะใช้ไอเบอร์นี้เป็นหลักเห็นไหม view หนึ่ง ไปที่ texture paint นี่ไม่ใช่ image โอเค โปรแกรม Blender นี่ค่อนข้างที่ซับซ้อนมากพอสมควร ยู วี editing แท็บออกมา โอเค ผมไปที่ Open และผมจะไปที่ Final Diffuse กดเปิด อ่า Final Diffuse Open Image Normal Image Open อะไรเงี้ย เห็นไหมก็เป็น Auto Save แบบเสร็จละประมาณนี้นะครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีการ เดี๋ยวเอา Control Alternate B เคลียร์กัน วิธีการคร่าวๆนะครับสำหรับการ Render Auto Save ใน Blender นะครับ ขอบคุณที่ดูจบครับ ขอบคุณครับ